You in the middle. You in the middle.
สวัสดีครับวันนี้พวกผมช่องตัวป่วนสายปั่น Channel นะครับวันนี้มาอยู่ในค่าย MVP แปดแปด ครับมาอยู่ในเกม Emerge ครับมาทุนห้าร้อยมา ตั้งโหมดเทอร์โบกันเลยนะครับมาหมุน auto พันครั้งครับไป ยาวๆเลยมาตาแรกก็โดนเลยครับยังไงครับโอ้โห มาโบโอ้โหมาสวยครับพี่น้องเอ้ยสวยครับสวยแม้มาตาแรก อะไรมันจะมาขนาดนี้นี่โอ้โห free spin ด้วย จัดไปมาโอ้คูณสี่โดนไปครับสี่สี่ตาแรกครับ กำไรเห็นเห็นครับแบบนี้มาหมุน free spin สิบครั้งครับมา โบกมาโดนเลยครับตาแรก เป็นตาแรกยังไงขอเต็มเต็มหน่อย ครับคูณสี่ได้มาครับเจ็ดสิบหกครับสวยงาม ตึกโอ้โห ทำไมพี่น้องเอ้ยสวยงามครับสวยงาม ไปครับเจ้าดาวโอ้โหขอเต็มเต็มหน้าด้วยครับขอเต็มเต็มหน้า ยังไงโดนอีกครับโดนอีก มามาอีกดีครับมาอีกดีครับ ว่าจังไดโอ้โหเต็มหน้าอายะเลยโบกคูณสิบสองครับโอ้โหก่อนต่อไปอีก จัดไปสี่ร้อยห้าสิบหกครับพ่อแม่พี่น้องเลย สวยๆงามๆครับมา ต่อโบกคูณสิบสี่ครับ อีกหกครั้งครับมา โบกโบกโดนไหมแบบนี้ ยังไงต่อไหม โบกคูณสิบหกครับ ก็ได้อยู่ จื้อจื้อจื้อโอ้ยระเบิดระเบิดยังไง ยังไงเงียบใจครับคูณสิบหกได้ครับมาบวกมาหกสิบสี่ครับสวยงามครับ จัดไปมาดิแบบนี้ยังไงโอ้คูณยี่สิบสองโอ้โหเท่าไรครับ ร้อยสิบครับ มา มามากำไรแล้วพี่น้องเลยตอนนี้ก็กำไรมาเจ็ดร้อยแล้วนะครับสวยงามครับ ไม่ต้องทำอะไรมากครับแบบนี้ ตื้อคูณยี่สิบสี่ก็มาดีครับร้อยเก้าสิบสองครับสวยงามครับกำไรเก้าร้อยเห็นเห็นครับแบบนี้ สวยงามครับ จึ๊กจึ๊กจึ๊กโดนไหมโอ้ ย ติดครับติด จื้อครับสวยงามครับพี่น้อง สวยสวยกำไรครับพอพอพอครับกำไรเก้าร้อยเห็นเห็นครับ สวยสวยงามงามแบบนี้ก็โอเคดีครับ สมควรจะพอแล้วครับแบบนี้ โอเคครับงั้นวันนี้พอที่กำไรเก้าร้อยแล้วครับทุนห้าร้อยได้มาพันสี่โอเคครับงั้นวันนี้พอแค่นี้นะครับครับขอบคุณครับ